หน่วยงานด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของรัฐบาลกลาง และระดับท้องถิ่นของจีน ได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อดึงดูดให้ผู้ชมใช้บริการโรงภาพยนตร์มากขึ้น รวมทั้งส่งเสริมการเติบโตของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และการท่องเที่ยวในจีน สำนักภาพยนตร์แห่งประเทศจีนได้เริ่มต้นฤดูการบริโภคทางด้านภาพยนตร์แห่งชาติประจำปี 2024 ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ครอบคลุมตั้งแต่ช่วงฤดูร้อน เทศกาลไหว้พระจันทร์ และจนถึงวันหยุดวันชาติจีนในเดือนตุลาคมนี้ด้วย โดยผู้ชมทั่วประเทศจะได้รับเงินอุดหนุนมูลค่ารวมกว่า 300 ล้านหยวน หรือกว่า 1,500 ล้านบาท ผ่านทางรูปแบบต่างๆ อย่างในท้องถิ่นของมณฑลเจ้อเจียง เสฉวน และหูหนาน ได้ให้คูปองส่วนลด และโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อดึงดูดผู้ชม โดยช่วยประหยัดเงินสูงสุดกว่า 40 หยวน หรือประมาณ 200 บาทต่อตั๋ว 1 ใบ นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีน ได้จัดกิจกรรมท่องเที่ยวตามรอยภาพยนตร์ทั่วประเทศ โดยเน้นไปที่สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องล่าสุด เพื่อส่งเสริมการบูรณาการระหว่างอุตสาหกรรมภาพยนตร์และการท่องเที่ยวให้เติบโตควบคู่กันไปด้วยค่ะ